หนูดีมันด้วยจ้า ได้แล้วตื่นได้แล้วได้เวลาทานอาหารแล้ว ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว เราอยู่ที่ไหน
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
นั่นสิ นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย พี่ดีขุนเขา
กินข้าวได้แล้วเราอยู่ที่ไหน
เฮ้ย เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เราอยู่คุกไง เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เราอยู่ที่ไหน
เฮ้ย เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ดูสิ แล้วก็ออกจากที่นี่ไม่ได้ด้วยอะ
ก็อยู่ในคุกไง
ฮะอยู่ในคุกเหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิพี่ดี อยู่ในคุกได้ยังไงเนี่ย ทำไมเรามาโผล่ที่นี่อ่ะ ดูสิ โอ้ย ไม่มีทางออกเลยอ่ะ ทำยังไงดีอ่ะ
นั่นสิเราอยู่ที่นี่ได้ไง บอกให้เราออกไปเดี๋ยวนี้นะบอกให้เราออกไปเดี๋ยวนี้นะ
ที่นี่เดี๋ยวนี้นะ
นี้นะ จะเปิดได้ยังไงเพราะว่าพวกเธอทำผิด ก็เธอหนูดีไปตัด ไปตัดหญ้าหน้าบ้านของคนอื่นเขา
ก็มันสกปรกนี่นา
ก็เธอคนเขาเอาปลาที่ ข้างบ้านซื้อมาจะทำอาหารไปปล่อยก็มันน่าสนแต่นี่นะ นั่นไงถึงเป็นเหตุผลที่ต้องเข้ามาแต่คุก
ฮะเหตุผลแค่นี้เหรอ
นี่ได้เวลากินข้าวแล้วเมนูวันนี้ก็คือพิซซ่าหน้าพัง อ่ะเอาไปกินเอาไปกิน
โอ้โห ขุน พิซซ่าน่ากินมากเลย ดูสิ โอ้โห มีตั้งหลายชิ้นด้วยอ่ะ สีสันก็สวยงามมากเลย เป็นไงคุณเขา กินแล้ว อร่อยไหม อุ้ย อร่อยมาก แล้วกลิ่นนะ ดมกลิ่นดูดิ หอมไหม อืม
ยาจุง
หอมมากเลย
พิซซ่าอันจิ๋ว
ใช่แล้ว ลองชิมดูสิพี่ดี
จะอิ่มไหมอ่ะมี
อร่อยไหมเนี่ย อิ่มอิ่มอิ่มคุณตำรวจเขาใจดีเขาเอาพิซซ่าให้เรากินด้วย
จีส
โอ้โห ได้แล้ว ดูสิ อุ้ย พิซซ่า ออกมาจากเตาร้อนๆเลยค่ะทุกคน
แล้วเราก็เอามาประกบกัน
อุ้ย น่ากินมากเลย ไหนพี่ดีลองกินสิ ว่ามันอร่อยไหมเนี่ย อื
อืม
ม เป็นไงพี่ดี
พิซซ่าหน้าผัก
อร่อยมากเลย
มี อันเนี้ย มีความพิเศษนะเนี่ย
อะไรอ่ะ
สองหน้าเนี้ยไม่เหมือนกันนะแต่รสชาติเหมือนกันเลย
กินอิ่มแล้ว ง่วงแล้วอ่ะ นอนดีกว่า
อะไรไต่เนี่ย เออเออมันแมงมุมเฮ้ยมามีคุณเขาตื่นแล้ว
อะไรพี่ดี
ตื่นตื่นขุนเขาแย่แล้วตอนนี้อ่ะขุนเนี่ยแมงมุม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 ขุน เอ้ยน่ากลัวมากเลยเอายังไงดีอ่ะพี่ดี
เราผู้คุม
ใช่แล้วเราต้องเรียกตำรวจอ่ะให้มาช่วยช่วยจับแมงมุมออกจากที่นี่
คุณตำรวจช่วยด้วยช่วยด้วยคุณตำรวจ
ตำรว
คุณตำรวจช่วยด้วยช่วยด้วยคุณตำรวจคุณตำรวจช่วยด้วย
จ อะไร
เจอแมงมุม
ใช่แล้วแมงมุมอยู่ในคุกเนี่ยคุณตำรวจช่วยจับหน่อยเนี่ย
ต้องต้องร้องเพลง
มันมาอยู่ในคุกได้ไง อะไรนะ
ต้องร้องเพลง
ลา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 วะ
ร้องเพลงอะไรอะคุณตำรวจ
ร้องเพลงอะไรก็ได้
ลาลาลาวะ
เฮ้ย แล้วมันไม่ทำร้ายเราหรอ
ใช่
เฮ้ยจริงเหรอแล้วมันจะเดินหนีไปเองเหรอคุณตำรวจ
ใช่
ลาลาลา
อุ้ย ถ้างั้นเดี๋ยวลองทำดูดีกว่า ร้องเพลงอะไรอ่ะพี่ดี
ลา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 วะ
เออ
ชิคชิคเกน ตีลาวะชิคเกนลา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 มูนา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 ลาวะลาวะ ชิคเกน ลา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 วะ
ลาลาลาจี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 
ชิคชิคเกนตี
จี
มาติกติกติกเด็กแววปู
โอ้บ้าบ้าบ้า
มากติกติกลาวะลาวะ
เฮ้ยพี่ดีขุนเขา
มันตื่นแล้ว
นั่นนะสิมันไปแล้วมันไปแล้วอุ้ยแมงมุมอะไรเนี่ยกลัวเสียงเพลงเดินไปเฉยเลยอะ
เย้ มามีอ่ะ
มันมีอะไร
และเราอย่าเพิ่งดีใจสิ
อะไรอีกพี่ดี
เรายังออกไปไม่ได้เลยนะเนี่ย
นั่นน่ะสิออกไปไม่ได้เลยอะเอ๊ะ
ไม่ขอเล่นด้วย
แถวนี้ก็ล็อกแน่นหนาไม่มีทางออกเลยอะพี่ดี
เนี่ยล็อกแน่นหนามากเลยอ่ะ
ใช่แล้วเนี่ยประตูนี้ก็ออกไม่ได้เอ๊ะแต่ว่าเราเบื่อแล้วว่าไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ
เฮ้ยเอางี้ไหม ตอนนี้ผู้คุมหลับอ่ะเราก็ค่อยแอบย่องไป
มันออกไปไม่ได้พี่ดี
หนูมีคาถา
คาถาอะไรเนี่ยมันไม่มีหรอก
เนี่ย ถ้าหนูดีดนิ้วประตูจะเปิด
ไม่มีนี่ดีดูหนังมากนี่จูนจูนเลยนะ
มีมีดู
อ่ะอ่ะลองดู ไม่ไม่มีอีก เฮ้ย นี่ตำรวจหรือว่าหมาเนี่ยดูสิ
ฉันคือหมาเฝ้าตำรวจ
ดุจังเลย อุ้ย ฉันคือหมาเฝ้าตำรวจคืออะไร
เบื่อใช่ไหมถ้างั้นเอาบล็อกไม้ครับไปเล่น
โอเค เฮ้ยนี่มันบล็อกไมค์ครับนี่นะเล่นกัน
ใช่แล้วดูสิบล็อกไม้ครับหุ้ย แต่มันต่อกันได้ด้วยนะทุกคนดูสิ
ใช่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่ครับหนูยึดติดอะไรอยู่บนหัวหนูอ่ะ
เฮ้ยกู กระจกกระจกเฮ้ยมันต่อกันได้ด้วยจริงๆ
นี่เราจะทำอะไรให้ดู
พี่ดี
เราจะทำอะไรให้ดู
เราลองต่อเป็นเบอร์เกอร์ไหมเผื่อมันจะกลายเป็นเบอร์เกอร์ให้เรากินด้วยจริงๆลองไหม
ได้
อ่ะอ่ะพี่ดีลองต่อดู
เริ่มแรก ต้องหา หาไฟ
หาไฟหาไฟนี่ไง
หาไฟ
นี่ทุกคนเราได้บล็อกไฟแล้ว
เป็นเนื้อเป็นเนื้อ
เนื้อเนื้อ
ไฟเป็นเนื้อ
อ่ะไฟเป็นเนื้อ
นี่เสร็จแล้วมามี
โอ้โหพี่ดีดูสิมันต้องเป็นเบอร์เกอร์แสนอร่อยแน่ๆเลยพี่ดี
พี่ดีเอาไปย่าง
ลองดูไหมลองดูไหมเอาไปย่าง
ลองกัน
เอาไปย่างเอาไปย่าง
ไปย่าง
ของคุณเขาได้แล้วเหรอมามาถ้างั้นเราจะย่าง เบอร์เกอร์กันเลย โอ้
โอ้โห
โหพี่ดีมันเป็นเบอร์เกอร์จริงด้วยไหนลองกินดูสิ มันใช่เบอร์เกอร์ไหมเนี่ย
คุณ
เฮ้ยเบอร์เกอร์คุณเขาทำไมมันแบนแบบนั้นน่ะไหนของพี่ดี เอ้ยของพี่ดีมีรสเหมือนแบบรสผักรสเนื้อด้วยอ่ะทุกคนดูสิ
ใช่
ไหนกินดูกินดูกินดูว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่าเนี่ย
มี
เป็นไงคุณ
ขึ้นสวรรค์
ขึ้นสวรรค์อร่อยจนขึ้นสวรรค์เลยเหรอพี่ดีอ่ะเป็นไงอร่อยไหม อืม อร่อยโอ้โหแสดงว่าบล็อกตัวนี้อ่ะมันเป็นบล็อกไมค์ครับจริง
เรากินเข้าไปเลยไหมแล้วเราก็ทุบในปากเรา
ไม่ได้เราจะต้องทำบล็อกตัวนี้ ทำแล้วก็คราฟออกมาเป็นสิ่งที่เราต้องการไงทุกคนเฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะเราคราฟเป็นดาบไมค์คราฟดีไหม
เอาไปทำอะไร
แล้วเราก็เอาดาบนั้นน่ะ
ทุบ
ฟันประตูออกไปเลยดีไหม
ได้ปะเจ็บปะเจ็บปะเจ็บ
ขุนเขาเสร็จแล้วเหรอ
ปะเจ็บ
โอ้โห ขุนเขาเป็นดาบไม้คราฟแล้ว ของพี่ดีล่ะเฮ้ยพี่ดีเป็นไม้กางเขนหรือว่าไม้ดาบไม้คราฟเนี่ย
หลับเลยค่ะ
โอเคโอเคถ้างั้นวางไว้ตรงนี้เลยทุกคนนี่เราจะวางดาบของเราไว้ตรงนี้เอาเอาแบบนี้แหละคุณระวังดาบไม้คราฟแล้ว
ดาบ นี่สามสองหนึ่ง
โอ้โห เนี่ยเป็นดาบไม้คราฟจริงเลยพี่ดีดูสิอุ้ยสีแดงกับสีเขียวด้วย
เรามาทำกันเลยไหม
อู้แสดงว่าอย่างนี้อ่ะเราจะต้องออกจากคุกที่นี่ได้แน่ๆเลยใช่ไหมคุณเขา
กลับมาเฝ้ายามไม่งั้น
อะ อะไรนะ
มาเฝ้ายาม
มาพ่อยาม
วิ่งหนีเลย
ใช่แล้วถ้าเราออกไปอ่ะเราวิ่งหนีเลยนะทุกคนนะพร้อมนะ
ของหนูเป็นดาบลาวาเดี๋ยวหนูจะผ่ากลางแล้วหนูก็แบกออกเลย
เราพาไปเลยเราต้องทำเวลานะทุกคน
โอเค
นี่เอาเลยเอาเลย โอ้ยออกไปแล้วออกไปแล้ว คุณตำรวจคุณตำรวจโอ้โหโอ้คุณตำรวจสภาพดูสิคุกคุณตำรวจเนี่ยคุณตำรวจต้องเสียเวลาซ่อมอีกนะเนี่ยดูสิโอ้ใช้งานไม่ได้เลยสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็จำไว้นะว่า
อย่า
อย่าทำ
ทำผิ
ผิด
ดเพราะว่าจะโดนเข้าคุกนะคะแล้วก็ห้ามออกจากคุกด้วยนะคะมันบาป
ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆอย่าทำผิดนะต้องเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยนะคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะไม่ใช่เรื่องจริงนะ
การแสดงนะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
ให้เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีช่องอูนายฉันแล้วก็ช่องขุนเขาทีวีครับ
ฝากกดติดตามช่อง
แล้วก็หนูดีเกมเมอร์
ครัวปาอาร์ตติดตามนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย